ชนะเอาไปห้าร้อยดาวเลยไอ้เพื่อน
ใครให้วะ
ในคอมเมนต์บอกอะ
ไม่เคยรอเลี้ยว
ชนะเอาไปห้าร้อยดาว
พูดจริงเปล่า
เกินไปเลย จริง ไปเอาใหม่เพื่อนไม่เป็นไร
กูก็
ช่วงขาลงก็จะเป็นงี้
จังหวะนั้นกูจะตายแล้วอ่ะ
แบนแม่งไปเลย
เอางั้นมึงก็เล่นมึงก็แบนแม่งไปเลย
กูโหพวกมึงจะให้กูแบนอะไรยากกันเนาะ ไม่ทักกันเลย
เฮ้ยเกมนี้เมียเมียกูเล่นแครี่นะ
เอางั้น เออมึงเลือกไปเลย มึงเลือกอะไรเลือกไอ้ย่าไป
มึงก็เล่น carry ดีกว่าดูแลตัวเอง อะไรนะ เบต้าอินเดียยอนฟาร์ม แต่ไอ้ต้อมบอกว่าอะไรวะเบต้าอินเดีย ยอนฟาร์ม
แน่เชื่อมึงเคยดี
จัดวะล่ะจัดวะล่ะบอกเข้าจัด
โคตรนะ
ไอ้
จัดไหมต้อม
ฟอเรนโลแตกว่ะ
อืม
โดนตัดเนี่ย
กูเจอกูเจอฟอเรนโลแตก
กล่องเราก็แตกเกือบทุกตัวนะเนี่ย ยกเว้นกูคนเดียว
มีตัวไหนไม่แตกอีกวะ
เฮ้ยกูเล่นโง่จนโลแตกอะเด้
อืม
ไอ้เหี้ยมึงพูดนะกูเห็นภาพกูเองเลยสัตว์
ไอ้เลย
มึงเห็นไหมกูกูอะไม่ต้องทำอะไรเยอะกูเกาะหัวเพื่อนจนได้เม็ดเขียว ด่าเพื่อนผมก็ได้นะว่าเพื่อนผมไก่ยิ่งป่าผมเนี่ยโคตรไก่นะฮะ
มึงไม่กล้ารำกัน
โอ้ยิ่งแวนเนี่ยแตกแล้ว
เฮียอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะน่ะ
ว่าจริงๆไม่มาบ้าไปดอกนะ
แวนเอาเยอะ
โอ้โหไอ้
นู่นไปดูช็อตที่ผมเล่นแวนนู่นเพื่อน
อดูอิน
เด็กน้ำใจเนี่ย
อดูอินยก อินซี่ยก จบ
หลอนหลอนหลอน
มึงจะยกเฮียอะไรกันขนาดนั้นยกอะไรขนาดนี้ ว่ากิซี่มาแล้วกิซี่มาวุ้ก็
เอา เอาอีกแล้วบนเอาอีกแล้ว
มันยกกูแล้ว
มันจะตายแล้วว่ะฟอเรนติโนอ่ะ
กูเลยจะตาย
ได้ป้อมได้นะเตย
ใครชักอยู่ไหน ฟิกเกอร์ล่ะ
เอ้า
เมา
มึงยืนนิ่งทำไม
อะไรอ่ะ ว้าแบบ กลับบ้านอะไรเนี่ย
ไม่มึงไม่เอาวีล่ามาล่ะ
อ๋อแพนด้ามาแพนด้ามา
เฮ้ยเหี้ยโชคดีละ
แล้วแพนด้ามา skill เล่น
ไม่ใช่เดี๋ยวกูเกาะมึง ใส่ไหมไม่มีอันตีอีก โอ้เพื่อน โอ้โหเพื่อน
โอ้โหเพื่อน ไอสัตว์เอ้ยกูก็
ไปข้างหลังนะใช่
ไอสัตว์แพนด้าเล่นกูแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหเพื่อน
โอ้
โอ้โหเพื่อนอย่าทำผมเพื่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห หัวร้อนเลยอย่างงี้หัวร้อนเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ฟอร์เรนแม่งเล่นกับกูช็อตต่อช็อตเลยสัตว์
ล่างเยอะว่ะเพื่อน
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
กูกูไม่เห็น
ฟอร์เรน อืมแต่กูเล่นบนนะกูขึ้นเล่นบนละ
โอ้กูโดนอะไรแน่เลย
โชคดีเพื่อน
Your tower has been destroyed.
ใครใครอยู่ตรงนั้น
Enemy ultimate.
น้ำชัย โอ้กูเข้าหามึงไม่ทัน
เออ
Enemy double.
ชนะเอาไปห้าร้อยดาวเลยไอ้เพื่อน
ใครให้วะ
ในคอมเมนต์บอกอะ
ไม่เคยรอเลี้ยว
ชนะเอาไปห้าร้อยดาว
พูดจริงเปล่า
เกินไปเลย จริงให้จริงป่ะครับ
เดี๋ยวมันต้องต้อง
<laughs>
เราต้องชนะละเฮ้ยฟอร์เรนไปแล้วเฮียมึง
ช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
มึงตายได้เฮียไม่รอดหรอก
มึงไม่มาช่วยกูดูมันลำแม่งโคตรเจ็บเลยอะ
An ally has been defeated.
โอ้โหเฮีย
ระวังมันรอซื้อนะ
ฟอร์เรนมันหาย มันโผล่บนป่ะ
หายหมดเลยทั้งสองตัวทั้ง
ป่าซ้ายป่าไอ้มันอยู่ป่าขวาอยู่ป่ามังกร
บนทั้งกลาง
อยู่ป่ามังกรมันดักเล่น
ไอ้เหี้ย
ช่าง
หาย
กูอยู่
มันเถอะ
หมดเลยเหี้ย อย่าออกไปลึก
มา
กูเสี่ยงตายมากตอนนี้
แสดงว่ามันอยู่ล่างชัวร์
ไม่ ไม่กล้าออกนะไอ้เหี้ยได้ไงแม่งหล่อแม่งหล่อ
เฮ้ย เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนหายฟอร์เรนหาย
Your team has destroyed a tower.
มันบอกมันบอกรอไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ เอาแม่งเลย
เฮ้ยขึ้นไปหามึงแล้วไอ้เต้ย
ถูกก็มา เรื่องพี่
เออเนี่ย
เต้ยกูไม่เป็นอันติไปช่วยมึงหรอ
An ally has been defeated.
มันไม่แหลกเว้ย เอราดอร์
ไอ้เหลิมกูมารับมึงแล้วเหลิม
น้ำชัยอย่าไปโวกมัน
เขาจะให้ห้าร้อยดาวใช่ไหมเหรอ
ใช่เขาบอก <laughs> ถ้าชนะนะ
เออ
มันมันกระตุกกึกๆอะ
จริงจังจริงจัง ไป ตรงนั้นโดนดักว่ะ
ไอ้เฮียฟอร์เรนเล่นไอ้เฮียเด้อฮะ
เอาไหม
ไม่ได้ปาตามใจไม่โดนเฮีย
โอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้ำชัยมึงมึงมึงว่าวแล้ว
An ally has been defeated.
เอ้ย
An ally has been
เจริญแล้วกู
มันกระตุก
defeated. Destroyed.
อืม
พอมันหยุดด้วยไหนเหี้ยหยุดดีเกินอะบางที ปวดก็พอลงจัดเลย
มึงดูดิไอ้เหลิมกูยิงไม่พอเห็นปะ
อืม
เหลิมน่าจะอดป่ะ
ได้สู้ได้เนี่ยป่าเราโหดแล้ว
ไม่โหด ไม่ไม่ไม่ เอาไง
ออกไม่ได้กูออกไม่ได้
กูแตกแล้ว
โอ้
อมตะไม่มี
ไม่ละยกพอดีเลยนะไอ้
เดี๋ยวโถเอ้ย เกมตามจัดอะชนะก็ที่สุดแล้ว
อืม อืมกูเริ่มรวนแล้วเนี่ย
หัวร้อนแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยจูก้าตีกูทีกูแตก
โอ้โหเห็นปะไอ้เหลิมกู
อืม
มันแตกไม่ทันว่ะเฮีย
เฮียถ้ากูก็แทบแตก
ที่แม่งอย่างแรง ไอ้นุ้ยก็แรงอยู่นะเว้ย
มึงแรงนะ เหี้ยขั้นหนึ่งตายแปดตัว โอ้โหกูหัวจะปวด
กูหัวจะปวดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ปืนลูกซองหน้าเลยปะเนี่ย
ป่วย ถ้ากูเล่นตัวอื่นก็ได้มึงยังให้กูมาเล่นตัวนี้อีก
เออถ้าเกิดเป็นยอนนะเมื่อกี้
ไม่น่าเลยบอกแล้วต้อม
พอเล่นล้วงแทง
ต้อมบอกแล้วให้เอายอน
ถ้าเป็น
สองทีกูตายแทงสองทีกูตาย
เฮ้ยเมดมันเข้านะเพื่อน
เปลี่ยนไปเข้าดิเกียร์เวฟก่อนดีกว่าเฮ้ย
โอ้ไอ้ไอ้ลิมึงรอดได้ไง
โอ้โหเข้ามาโดนอะไร
เพื่อนเข้าไม่พร้อมกันถ้าพร้อมอาจจะได้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออช็อตนี้สวย
เอาแล้ว ใช้แสนแล้วนี่หว่า
เออไอ้สัส
ให้ 500 ดาววะ
อย่าได้ได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยก๊อตเกิดพอดีก๊อตเกิดพอดีก๊อตเกิดพอดี
ไปไปคุมโซนดาร์กนู่น ไปดิข้างบนนะอยู่บน
ตก เอาอยู่บนเหรอ
ไอ้ห่าเดินมาล่างไม่ดู
สัตว์ ไอ้เหี้ยกูว่า
หลอนจริง
หล่นจริง
ไปโซนดาร์กก่อนดิมึงเอ้านั่นไงเพื่อนโดนน้ำชัย
มามามาเลย
พอเลยมันจิ๊กจิ๊กจิ๊กจักมาก
มัน โอ้โห
โอ้โหเอ้ย
มันยิงช้าเว้ย
วาวก๊อตอยู่วาวก๊อตอยู่ ไอ้กบเดินไปทางนี้กบเดินไปทางนี้
เอาแพนด้ามาเพื่อน มันมีเกิดปะมีมีเกิด คิซี่มา
ถอยเลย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  ทุกคนพร้อม
แต่มึงใส่ได้หมดเลยใครก็ได้ในเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูแตกไปหลายรอบแล้ว
พร้อมวิ่งตามหลุดก๊อต
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พร้อมวิ่งตามหลังก๊อตพร้อมวิ่งตามหลังก๊อตไป
แต่กู
เอ้ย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 ข้างบนถอยมาข้างบนถอยมาเอากลางก่อนเพื่อนโอ้โหแม่งติดข้างบนเยอะแยะหมด
โอ้
โอ้โห
เลยวะ
แตกเร็วจัดอะ
ตายคู่วะ
กูบอกแล้วแตกเร็วเกิน
ตายวะ เหลิมไปแล้วทันแล้ววะเหลิมมาไปเหลิมไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน มันแรงแล้วอะ
ถ้าแบบเมื่อกี้ไม่น่าไปดันกลางเลย
เรา
จริงก๊อตตัวนี้เราเสียแบบไม่มีอะไรเลยแบบได้คืนมาเลย
ได้รอรอสวยเฮีย
มันเคลียร์ก๊อตอยู่วะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
มันติยัดหน้าแม่งเลย
มาดิมึงก็มาดิ
เคลียร์กลางเพื่อน
ห้าร้อยดาว
มา
ห้าร้อยดาวว่ะเฮ้ยห้าร้อยดาวว่ะเฮ้ยเฮ้ยเหลือกูรอ
โบ๊ะ ไป
เฮ้ยเขาไปแทงไอ้เฮียเฉยไม่ไม่ตีใครอะไรเฮีย
เล่นเลย
ปุ่มตีกูอยู่ไหนกู
มามามา
กดไม่ถูกเลยเมื่อกี้
จบได้จบเพื่อห้าร้อยดาว
จบได้เปล่ากูไม่แน่ใจว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถอยมา
ถอยถอย
ไม่รอดว่ะเฮีย
ถอยถอยแม่ถอยเลยถอยยาวถอยยาว
อ้าวใครแตกอ่ะ
กูไง
เอ้ย
มึง
นี่แม่งแรงจัดเลย
มา มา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 
ใส่แม่งเลยเฮียกูตั้งใจไว้เหรอ
ไปรับไปรับไปรับเหลือไปรับเหลือเหลือมีแพสซีฟเปล่า
ไม่มีว่ะไม่รอดแล้ว
นี่นี่แม่ง
ปล่อยเลยไปเลย
มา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 
ได้ได้ล่างได้ล่างได้ล่างล่างแตกล่างแตก
เฮ้ยมึงไม่ต้องกลัวมึงมารอนี่
<laughs> มาลุ้นกันฮะว่าผมจะได้ไหมห้าร้อยดาวเฮ้ยเจ็บแล้วนะเราอะเจ็บแล้วนะ
ทำไมมัน เออ เออ บอกเลยแม่งจะเล่นกูข้างล่างแน่เลย
โอ้โหโดนอะไรเนี่ย
เฮ้ยแพนด้าเหรอ
เฮ้ยผมจะไม่รอดว่ะ เอาเกาะผิดตัวอีกแล้วเฮีย
บางกองกลับบางกอง บางกอง
เฮ้ยก๊อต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 เกิดก๊อตเกิดก๊อตเกิดตอนนี้ก๊อต
ก๊อตก๊อตก๊อตเกิดก๊อตเกิด
ก็เกิดก็จิเกิดอีกแล้ว
ก๊อตเกิดก๊อตเกิดอย่างเงี้ยก๊อตจิก๊อตจิ เพื่อนบอกก๊อตจิเกิดเพื่อน
ระระวังโดนดักนะ น้ำใช้เห็นปะนะ
เฮ้ย
กูไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยมันมันแตก
เฮ้ยโฟเลนโฟเลนโฟเลน เอาก่อนปลามาเปิดให้มา
ก๊อตมาก๊อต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 ถอยมาถอยมาถอยมาโอ้โหมึงตายแน่ถอยมาถอยมาไปก๊อตก๊อตก่อนไปเอาก๊อตก่อน
มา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 
เวลา
เปิดเลยเปิดเลยเปิดก๊อตเลยเปิดก๊อตเลย
ต้องต้องมีมีมีคอนโซลนะ
เร็วเร็วมึงกลัวเร็วเร็วเราสาม
เมื่อไรกูฟาร์มไว้เว้ยเหลิม
เฮ้ยคุณชายแทบแตก
บอกแล้วกูฟาร์มไว
ไปกลับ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 
เอาฟ้ามาให้กูเพื่อนเอาฟ้ามาให้กู
กลับไปรอก๊อตกลับไปรอก๊อต
ไปเลยป่ะเหรอมึงกับกูเนี่ย
ที่ออกมาไว้กู
ไปเดียวเดียว
มันได้เราได้
แต่ไม่
รอรอตามหลังก๊อตไปเราตามหลัง
ต้อง ได้
ยิง
ก๊อตไป
ได้
แม่งเลยนี่
ได้มึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้ยตายก๊อตกูเสียแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเสียก๊อตอีกแล้วนะเพื่อน
โอ้ยับ
โอ้โหพวกมึงใจร้อนอ่ะ
อย่าเรียกว่าใจร้อนดีกว่า เรียกว่ามุ่งเหรอมุ่งดีกว่ามุ่งเหนือโถมุ่งเหนือ
ปุ้งปุ้งเอาปุ้ง ปุ้งมันเพื่อนเอา
มุ่งเหนือเรียกว่ามุ่งเหนือโถ เป็นไง
ได้ได้อยู่ได้อยู่อย่างเงี้ย
สองแลกสี่คุ้มว่ะ
เดี๋ยวไม่ดูว่ะ
เอาเรื่องว่ะ
<laughs>
น้ำใช้โดนไตเพื่อน
รออติกูต้องเสร็จเลย
ใจเย็นใจเย็น เจนุ้ยเอ้ยเจนุ้ยใส่แล้ว มันแทบแตกเพื่อน
โอ้โหแทบแตกเฮ้ยชนะ
แตกอะไร
เฮ้ยกูตี
เราเว้ยอย่างเงี้ยชนะ
ก็มาดิ
บ้านแล้วกูตีบ้านแล้ว
เราเว้ย
ห้าร้อยดาว
ห้าร้อยดาวมาดิวะ
ไอ้เหี้ย
เอาจนได้ ไม่ยอมอยู่แล้วเนี่ยนี่บังไปแล้วด้วยกูอ่ะ
โอเคครับชนะแล้วครับ
ชนะเฉย
ใครให้วะห้าร้อยดาว
ได้ที่โหลเลยโก
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนใครให้ห้าร้อยดาว
แต่ดาวยังส่งไม่ได้นะเพราะว่า อ่าคนติดตามคนดู อ่าถูก ถูกกดถูกใจเพจอ่ะมัน
ติดไว้ก่อนนะติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
ไอ้นี่มันยังไม่ถึงร้อยคน ติดไว้ก่อนได้ครับ